วันนี้ก็ ไปเจอนกที่เขามาทำรังเป็นนก กางเขนนะฮะ โดยข้อมูล ก็ยังไม่ชัดเจนนะจ๊ะว่ามันมีอะไรบ้างในรายละเอียดเนี่ย ที่เราเจอก็คือ มาทำรังตรงต้น มะกรูดนั่นแหละจ้ะ ตรงมะกรูดสองต้น ต้นมะกรูดเนี่ยเขาจะมีมดแดง ตัวใหญ่ แต่เป็นมดแดงที่ ไม่ค่อยที่ จะมารบกวนอ่ะ เขาก็อยู่เป็นส่วนๆ บางกิ่งต้นไม้เงี้ย ไม่ค่อย ที่จะขยายพันธุ์มากมาย แต่ก็มีบางส่วนข้ามไปต้นไม้ต้นอื่นก็มีอ่ะ นกนี้เขาก็ไข่สองฟองมั้งแล้วก็ออกมาเป็นลูกแล้ว ลูกเล็กๆได้เป็นเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง ประมาณเป็นอาทิตย์นี่แหละ ในระหว่างช่วงนี้เขาก็ ดูแลรังของเขาสอง ตัวผู้ตัวเมียนั่นแหละจ้ะ แล้วก็เสียงนี่ก็ มีกัน แทบทั้งวันนะกลางคืนก็มีเสียง กลางคืนตอนเช้าเช้า ตี สี่ตีห้าก็มี ตีสามวันน่าจะมีหรือว่าเวลาอื่นก็มีเสียงออกมาเรื่อยๆเหมือนกันจ้ะ เขาก็เลือกที่ที่เขาว่าปลอดภัยนะจ๊ะ เพราะที่นี่มีรายละเอียด มากมายเลยมีแมว มีนก นกกระปูดอย่างเงี้ย นกกระปูดนี่เขาก็จะกินพวกสัตว์จ้ะ กินหอยกิน จิ้งจก กิ้งก่า กินหนอนกินแมลง ได้หมดเลย กินสัตว์ที่เขากินได้เขาก็กินไปทั่วเลยล่ะ ก่อนนี้เมื่อหลายเดือนก่อนไม่รู้เขาไปกินนก กางเขนหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเคยมาทำรังแล้วก็ได้ออกมาลูกสองตัว แล้วพอต่อมาเหมือนกับว่า เห็นเหลืออยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ย โดย ลูกนกนี้เขาก็ ออกจากรังได้แล้วนะก็บินได้นิดหน่อย จะเห็นเหมือนกับเหลืออยู่ตัวหนึ่ง จากเดิมมีสองตัว ที่บินได้แล้วอะ มาวันนี้นี่ หลังจากที่เขาออกจากไข่ได้ประมาณเป็นอาทิตย์เนี่ย ในช่วงประมาณนี้แหละ แล้วก็ช่วงกลางวันนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ไปดูจ้ะ ช่วงที่ไม่ไปดูนี่น่าจะสัก ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงมั้งหรือประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ย พอไปดูประมาณบ่าย ประมาณ บ่ายสามเนี่ย เห็น มดแดงเข้าไปที่รังเต็มเลยจ้ะ แล้วก็ส่วนแม่นกเองก็ดูเหมือนเงียบๆอ่ะ ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะบินไปบินมาตลอด เขากินพวกแมลงอ่ะ กินพวก แมลงวันด้วยนะแมลงวันตัวใหญ่ๆ เราหมักพวกเศษอาหารนั่นก็มีจ้ะถังหมัก เศษอาหาร ก็จะมีกลิ่น ก็แมลงวันก็จะมา นกกางเขนเขาก็จะมาเที่ยวมากินแมลงวัน ฉบไปมา ได้กินเอาไปเลี้ยงลูกเขาอย่างเงี้ย ประมาณบ่ายสามก็เจอว่า มีมดแดง ที่หลังเขา แล้วก็มีเงียบๆส่วนแม่นกเอง พ่อนกเอง ปกติเขาจะมี2 ตัวแต่สังเกตว่าเหมือนเหลือตัวหนึ่ง เราก็เลย เอาบันไดไปพาด เอามันไปตั้งแล้วก็ไปดูที่รังอ่ะ แล้วก็ใช้ ถุงพลาสติกใส่มือ เราแล้วก็หยิบขึ้นมา ก็เจอนก ที่เขาตายแล้วมี มดแดงเขากัดกินอยู่อะ ตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่เห็น เราก็ เอา นกที่มี มดแดงออกจากรังจ้ะแล้วก็มาวางไว้ ตรงกำแพงใกล้ๆกับต้นไม้ต้นนี้แหละเพื่อที่จะให้ มดแดงเขา สามารถเดินกลับ ที่ของเขาได้ที่ต้นไม้ได้ ตอนนี้เราสังเกตว่ามีลูกนกอะไรจะอยู่ที่พื้น ใต้ต้นไม้เนี่ยเกาะที่กิ่ง ไม้ที่อยู่ที่พื้นนะฮะ แล้วก็สังเกตว่า ก็มีแม่นกก็บินไปหาลูกเขาเหมือนกัน ส่วนซากนกที่ตายน่ะมี มดแดงก็เกาะ เต็มเลยล่ะ ก็ยังตายไม่นานจ้ะ เราก็เลยหารังให้จ้ะ ก็ไปหยิบ ลูกนก ใส่ถุงพลาสติกอ่ะหยิบ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นติดไปที่ตัวเขา หยิบโดยใช้ถุงพลาสติก ก็เอาไปใส่ ในกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวใหม่ๆกะลามะพร้าวอ่อนน่ะ แล้วเราก็สังเกตว่ามันมีรังนกอีกรังหนึ่ง ที่เราคาดว่า เขาทำสองรัง รังแรกแล้วมารังนี้โดยเราไม่ชัดเจนในข้อมูลเดี๋ยวว่ามันอะไรกันแน่ เราก็เลย ให้สัญลักษณ์ให้กับนกแม่นกอะว่าลูกนกเขาอยู่ตรงใกล้ๆรังนี้โดย ให้เขาเห็นง่ายๆให้อยู่ ในกะลาเนี่ย แม่นกก็เริ่มสังเกตแล้วว่ามีลูกอยู่ในกะลาลูกเขาก็ออกมา เกาะข้างๆกะลาพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จับลูกนกเนี่ย เอาไปใส่ในรัง ที่เราบอกว่ามีอีกรังหนึ่งไง ซึ่งห่างจากต้นไม้ต้น ที่มีมดแดงเนี่ย เป็นต้นมะขาม เป็นรังที่อยู่ต้นมะขาม ตอนขณะที่จับลูกนกเขาก็หนีจะไม่ให้จับแล้วก็ หล่นมาที่พื้นเขาก็บินได้นิดหน่อยล่ะ ส่วนแม่นกเห็นว่าเรากำลังจับนี่เขาก็มา ก็บินมาเพื่อจะมาทำร้ายเราน่ะ แต่ก็ไม่กล้าสักทีเดียว เขาก็ห่วงลูกเขา พอเราจับลูกนกได้ก็เอาไปใส่ไว้ที่รังเขาก็อยู่ที่รังแล้วก็มาเกาะ บนรัง แม่นกก็เห็นละว่าลูกอยู่ตรงนั้น ผ่านไป ช่วงประมาณบ่ายสี่มั้งบ่ายสี่กว่า บ่ายสี่บ่ายห้าได้ยินเสียงที่ต้นมะขามเนี่ย มันมีเสียงนกเยอะแยะเลย ก็สังเกตว่าเป็นนกกางเขนจ้ะ มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว ประมาณนี้แหละจ้ะ เราก็เลยเข้าใจว่า จริงๆแล้วรังนี้เป็นรังของใครกันแน่ เป็นรังของนกอีกชุดหนึ่งหรือเปล่า เขาก็มีเสียง สักระยะหนึ่งแล้วก็เงียบไปจ้ะ สรุปก็คือ ลูกนก ตัวเนี้ยฮะก็อยู่ในรังใหม่นี่แหละ ที่เรามาไว้ตรงนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดจาก แม่นกชุดนี้เขาสร้างรังนี้ไว้แล้วก็ไปสร้างอีกรังหนึ่งรังที่มีมดแดง ถ้าเป็นข้อมูลนี้ก็ไม่น่าใช่ละ เพราะทำไมเขาต้องสร้างสองรังใช่ไหมจ๊ะ แล้วในระหว่างใกล้ๆรังนี้รังที่มีมดแดง เป็นต้น มะเฟือง ก็เห็นรอยของรังนะแต่เขายังสร้างไม่เสร็จจ้ะ เป็นวัสดุที่เป็นเยื่อไม้ที่เป็นใบไม้เล็กๆอะฮะ แต่ยังทำไม่ได้ขึ้นรังเสร็จอะแต่เรารู้ว่าเป็นรูปแบบของนกกางเขนนี่แหละที่จะทำรัง ซึ่งต้นมะเฟืองเนี่ยก็มีมดแดงเหมือนกัน เพราะอยู่ใกล้ๆกับต้น มะกรูด ความเป็นอยู่ของเดรัจฉานนี่นะ ไม่ปลอดภัยจ้ะ เราสร้างวิกฤตให้กับเราด้วยแหละจ้ะ เราไม่ได้ชอบเลยนะเนี่ย ก็เขาก็เข้าใจว่าเราชอบอะไรจ้ะ ก็พยายามเข้ามาใกล้ๆเราเข้ามาหาเรา ทำรังก็พยายามอยู่ใกล้ๆเข้าใจว่าปลอดภัยอะไรจ้ะ พยายามพึ่งพาอาศัยเรา เขาเข้าใจว่าปลอดภัย ก็ปลอดภัยจากแมวอ่ะซึ่งถ้าแมวเขาจะไปกินเขาก็ต้องอดทนอ่ะเพราะว่าเป็นต้นมะกรูดมีหนาม ก็พอจะทำได้ แต่ก็ลำบาก ก็ดูแล้วก็ไม่ทำ ส่วนศัตรูอื่นๆก็มีพวกกระรอกก็มี ก็คงจะไม่ค่อยกล้าเพราะเราก็อยู่ตรงนั้นบ่อยๆอยู่ใกล้โอ่งน้ำอย่างเงี้ย ใกล้ๆที่เราบางทีเราก็ไปนอนกลางคืนก็มี ไปนอนกลางคืนตรงนั้น เสียงก็รบกวนนั่นแหละจ้ะ เขาก็สนุกสนานเขา แล้วเราก็นึกอยู่นะว่า ยังไงเนี่ยฮะจะได้จบ แล้วก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหม เขาก็จบด้วยตัวเขาเองอ่ะ เราก็ไม่ จะต้องไป ทำให้เกิดอาฆาตมาร้ายเบียดเบียนจองเวรกับเขา แล้วก็แก้ที่ตัวเราจ้ะ ที่ทำให้เกิดการดึงดูดบ่อเกิด แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสนี้เข้ามาใกล้เราเข้ามาอยู่กับเรา แล้วเราก็ ร่วมช่วยได้บ้างเนี่ยก็คือเอา ต้นนก เขามาไว้อีกหลังหนึ่งแล้วการมาไว้อีกหลังหนึ่งเนี่ย ก็ต้องดูรายละเอียดต่อไปว่ามันสร้างปัญหาให้กับนกตัวอื่นหรือเปล่าว่ามันเป็นรังของนกตัวอื่นไหม หรือแม้ถ้าเป็นก็ตามหรือเขามีไข่อยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่ได้สังเกตว่ามีไหมนะ เพราะว่ามันก็สูงอ่ะ ไม่ได้เข้าไปดูในรัง ถึงแม้มีไข่ ถ้าเขาอาศัยกันบ้างให้นกตัวนี้โตขึ้นแล้วค่อยบินออกไป ส่วนไข่นั้นถ้ามีเนี่ยเขาก็มาฟักช่วงหลังก็ได้ ก็คืออาศัยใช้รังกันไปก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้พอถึงตรงนี้แล้วเราจะไปดูไหม ก็มันยากที่จะไปดูแล้วเพราะว่านกได้ไปอยู่แล้วถ้าเราไปยุ่ง แม่นกก็จะเห็นเราละ เขาก็หวงรังเขาอะไรจ้ะ แต่การหวงรังก็ไม่ได้หวงมากเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็ไม่ได้ไปทำอะไร ไม่ได้ไปทำลาย แต่ตอนที่มีรังแรกๆที่เราเจอเมื่อหลายเดือนก่อนนึงเขาหวงมากเข้าใกล้รังไม่ได้ แต่พอมารังชุดหลังเนี่ย เราเข้าใกล้เขาก็ไม่ค่อยหวง เขาเรียนรู้ว่าไม่เป็นอันตราย ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าจบสิ้นหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะจบได้ไงนะเพราะว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของเขาละ เขาก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละจ้ะ เพราะที่เราอยู่ก็จะมีน้ำ นกก็ต้องกินน้ำ ก็ต้องอาบน้ำอย่างเงี้ยเขาจะอาบน้ำเขาจะกินน้ำของเขา โอ้โหแล้วตอนที่เขาเจอ กับ มดแดงเนี่ย ก็จะต้อง เจ็บเลยนะเวลาโดนมดแดงกัด แล้วก็หนีออกไปไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีขน ที่จะบินอ่ะ แต่ถ้าเขา ตัดใจออกจากรัง กระโดดออกมา จาก มดแดงก็น่าจะรอดได้เหมือนกับนกตัวที่รอดเนี่ยแหละจ้ะ ซึ่งก็มีขนอยู่นะ เกิดขนขึ้นเยอะก็พอจะบินได้นี่แบบ เวลาหล่นออกมาก็พอบินได้นิดๆอ่ะ ไม่เป็นอันตรายนกพวกนี้เขาตัวเขาเบานะ เป็นเหมือนตัวใหญ่เนี่ยแต่เบาจ้ะ โครงสร้างของกระดูกก็ไม่ได้ หนัก ไม่หนาแน่นเขาจะเบา เบามากๆเลยล่ะ เป็นไปตาม กิเลสอะไรจ้ะ ทำให้เป็นนกได้ แล้วก็อยู่ใน เดรัจฉานการเป็นนก ตามที่ถูกหลอกจากกิเลสให้เป็น กายละเอียดก็เป็นมนุษย์อ่ะ ก็กลายเป็นก็คือเป็นกายมนุษย์ละเอียด กายหยาบก็เป็นเดรัจฉาน สัตว์ ที่มีกายหยาบเป็นสัตว์ กายละเอียด เป็นกายมนุษย์ละเอียดจ้ะ ถ้าเป็น ผู้ที่มีกิเลสอยู่มากๆ กายที่เป็น กายละเอียดก็จะเป็น กายที่ถูกบังคับโดยกิเลสได้มาก กาย ที่เป็นกายมนุษย์ละเอียดก็จะมีความใกล้เคียง สัตว์ที่ตัวเองเป็นนั้นๆมากขึ้นนะจ๊ะ ถ้ามี กิเลสน้อย กายมนุษย์ละเอียดก็จะมีรูปร่างเป็นมนุษย์ได้มากขึ้น วันนี้ก็เงียบๆเลยเห็นไหม เงียบๆจากเสียงนก แสดงว่าแม่นกเขาไม่มาดูลูกที่รัง แต่เขาก็น่าจะเอาพวก อาหารมาป้อนอยู่แล้วล่ะ ก็เห็นเหมือนกับมีมาบ้างเหมือนกันช่วงกลางวัน แต่ตอนนอนนี้จริงแล้วเขาต้องอยู่กับลูกเขาอาจจะอยู่กับลูกแล้วเขาก็ได้จ้ะ แต่ตอนที่ไปดูตอน มืดๆตอนเย็นๆน่ะ ก็เห็นเฉพาะลูก ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของเขาละ เราก็ สังเกตการห่างๆตามที่ การดำเนินชีวิตของเราที่เข้าไปเจอ ไม่ได้จริงจัง กิเลสบังคับให้เป็นเดรัจฉาน ไม่ปลอดภัย อยู่ในความประมาทตลอดล่ะจ้ะ สร้างความประมาทไม่ปลอดภัยให้กับชีวิตเป็นอย่างอยู่ตลอด จึงเป็นโอกาสให้เราได้ ทำหน้าที่ เป็นต้น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สัตว์เดรัจฉานนี่มีอยู่เยอะมากๆ ถ้าเทียบกับ จำนวน มนุษย์ กิเลสทำให้เป็นเดรัจฉานเยอะแยะเลยเป็นยุคของกิเลสเขา ยุคของกิเลสเขาก็มีมาเรื่อยๆ ที่ทำให้นิพพาน ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมีขนาดเล็กกว่านิพพานธรรมของกิเลส เราจึงสร้างยุคของเราจ้ะ ยุค BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เราทำได้ก้าวหน้ามาตลอด ทำได้มากในเวลาที่รวดเร็วจ้ะ เกิดขึ้น ใหม่ๆไม่ซ้ำ มาตลอด สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เราร่วมกัน ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรานี้ พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ที่ท่านนำให้เราได้รับรู้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรา ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยาจารย์มหารัตนเบกาจารย์ขนนกยูง ท่านนำให้เราได้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่านจะ ได้พื้นที่ ที่เป็นส่วนของกิเลส ให้เป็นส่วนของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น อยู่ตลอดเวลา ที่ทำให้เกิด เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ใหม่ๆไม่ซ้ำ เราสร้างขึ้นมาด้วย หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตัวเราเองนี้ ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เราได้ทำหน้าที่อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด จาก ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เราได้ร่วมกัน ประคับประคองตัวเองประคับประคองซึ่งกันและกันมาตลอด ได้เป็นเจ้าของ ทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นสมบัติของ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ให้เป็นสมบัติของทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอด ที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ประสบความสำเร็จ อยู่ตลอดในการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก